นี่คือเจ้าเต่าซูคาต้า มีลักษณะโค้งและหาเหยื่อเป็นเนื้อนะครับ ไม่กินพืช ซึ่งนี่คือตัวพ่อ นี่คือตัวลูกเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด Gen Z นะครับ เจ้าเต่าตัวนี้นะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตของมันกันเลยดีกว่า เจ้าเต่าซูคาต้านั้นเป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อ ซึ่งหาเหยื่อกันเป็นกลุ่มเป็นฝูง ไม่ชอบอยู่การอยู่เพียงคนเดียว ซึ่งนี่คือเจ้าเต่าซูคาต้า เป็นเด็กมากๆ อายุน่าจะไม่เกินหนึ่งปีทศวรรษนะครับเนาะ ซึ่งเจ้าเต่าตัวนี้เป็นเต่าที่พิเศษครับ เพราะว่าล่าเหยื่อไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเด็กนะครับเนาะ จะเห็นได้ว่าการล่าเหยื่อของมันเนี่ยจะมีการเดินเซไปบางครั้ง แต่การเดินของมันเนี่ยรวดเร็วมากๆนะครับ เจ้าเต่าตัวนี้ดูเหมือนว่าเจ้าเต่าซูคาต้านั้น หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า ที สามสิบสี่ นั้นเหมือนจะได้กลิ่นของเหยื่อนะครับ มันทำการเล็ง แต่ว่าที่ไหนได้เหยื่อของมันอยู่หลังบ้านนะครับเนาะ อ่า น่าสงสารนะครับ เพราะว่าเทคนิคของมันไม่ค่อยชำนาญเรื่องการแยกแยะว่าศัตรูนั้นมันอยู่ข้างหน้าหรือว่ามันอยู่หลังบ้านนะครับเนาะ โอ้ น่าสงสารมากเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าเพื่อนของเจ้าเต่าซูคาต้านะครับถูกทำลายไปแล้ว ตอนนี้เจ้าเต่าซูคาต้าก็เลยทำการแก้แค้นให้เพื่อน แต่ไม่สามารถยิงทะลุเจ้ารถไฟได้นะครับเนาะ เจ้าเต่าซูคาต้าตอนนี้ก็ได้ทำการมองนะครับ ชำแรงยิงนะครับ โอ้โห ยิงไม่ทะลุรถไฟยังไงวะเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้เจ้าเพื่อนของมันมานะครับ เจ้าเต่าซูคาต้านะครับเนาะ เอาละครับ เล็งแล้วครับตอนนี้เจ้าเต่าซูคาต้าใช้วิธีชำนาญของมันนะครับ เป็นสัญชาตญาณในการเล็งซุ่มยิงนะครับ โอ้โห ยิงไม่แม่นเลย ยิงทำไมก็ไม่รู้ด้วยนะครับเนาะ เจ้าเต่าซูคาต้าเห็นเหยื่อนะครับ แล้วครับ มันจะแก้แค้นให้เพื่อนสำเร็จหรือไม่ นัดที่หนึ่งครับ ยิงได้ ยิง โป้ง โอ้โห ไม่ทะลุนะครับ มันโดนยิงกลับนะครับ ทางเพื่อนของมันนะครับ โอ้โห แล้วทำไงครับ ยิงไหมครับ โอเคครับ ช่างมันเถอะ ดูเหมือนว่าฤดูกาลใหม่ของการล่าเหยื่อของเจ้าเต่าซูคาต้าของใหม่มาแล้วนะครับเนาะ จะเป็นเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ของซาฮาน่านะครับเนาะ พื้นที่นี่มีแต่ป่านะครับเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีก้อนหินเรียงรายเป็นบางครั้งบางช่วงนะครับ ก็เป็นแนวแอฟริกานะครับเนาะ ไม่มีบ้านเรือน ไม่มีอะไรสักนิด ไม่มีจริงๆนะครับผม ขอบอกไว้แค่นี้จริงๆนะครับ จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โม้อะไรนะ แอฟริกาที่ไหนจะมีบ้านนะครับ เนาะเนาะเนาะ เออเออเออ มีแต่ป่าเนาะ อ๋อ โอ้ ดูนั่นสิ ดูเหมือนว่าจะมีเหยื่อตัวใหม่ของมันมาแล้วนะครับ วันนี้เจ้าเต่าซูคาต้าจะได้กินอิ่มหนำสำราญหรือเปล่า เราไปดูกันนะครับ เจ้าเต่าซูคาต้านะครับ ใช้สัญชาตญาณในการ โอ้ชิบหายแล้วเจ้าเต่าซูกาต้าได้เจอกับเจ้าป่าของพื้นที่นี้นะครับ เจ้าเควีนะครับ เอาแล้วครับ ยิงไม่โดนนะครับ โอ้โห ทีนี้เอายังไงครับ เจ้าเต่าซูกาต้า เจ้าเต่าซูกาต้าได้ทำการหนีเข้าช่องแคบมะละกานะครับ ยิงหนึ่งนัด โอ้โห ไม่เข้านะครับ ทำการยิงสวนมันไปนะครับ ยิงด้วยกระสุนปกติเนี่ยนะครับ เอาแล้วครับ ยิงครับ โป้ง เรียบร้อยครับ เจ้าเต่าซูกาต้าได้กินเหยื่อเรียบร้อยนะครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับ เจ้าเต่าซูกาต้าได้สู้กับเต้าเต่าซูกาต้านะ ใครจะเป็นคนชนะนะครับ ไปดูคู่นี้เลยนะครับผม โอ้โห คู่นี้ โอเค โอ้ ดูนี่สิครับทุกคน นี่คือพ่อของเจ้าเต่าซูกาต้าเด็กนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นการล่าเหยื่อของตัวพ่อนะครับ เรามาติดตามชีวิตกันมานะครับ โอ้โห เจอเหยื่อตัวแรกนะครับ เหยื่อตัวแรกใครครับเนี่ย อ้าว โดนสอยไปนะครับ น่าเสียดายนะครับ พ่อมันโอ้โห เซ็งเลย ไม่ได้เหยื่อกินนะครับ ตอนนี้เหมือนเจ้าเต่าซูกาต้าเห็นเหยื่อแล้ว เจ้าเต่าซูกาต้าสู้ๆมันลูกเอายิงนั่นมันคือเจ้าป่านะครับเนาะ โอ้โห เจ้าเควีนะครับ น่ากลัวมากเลยครับ เจ้าสัตว์ป่าตัวนี้ครับเป็นผู้ครองแอฟริกาแถวนี้เลยนะครับ น่ากลัวนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าเต่าซูต้าตัวพ่อตัวนี้ครับ มีใจสู้มากยิงแล้วครับ โอ้โห ยิงไม่เข้านะครับ ไม่ได้กินแน่ๆเลยครับ ผมขอกำลังใจให้กับเจ้าเต่าซูกาต้าตัวนี้ด้วยครับ ยิงกระสุนไม่ออกครับ เอายิงได้ เจ้าเต่าสู้สู้มันนะครับ เอายิง โอ้โห ตาย เอาใหม่นะครับ เจ้าเต่าซูกาต้าได้มาทำการแก้แค้นใหม่นะครับ ซึ่งผมอยากบอกมากเลยว่าตอนนี้ผมหิวมาก ผมอยากทำโรตีกิน เหมือนว่าเจ้าเต่าซูกาต้าได้เห็นเหยื่อเก่าของมัน ยิงไหม ยิงไหมครับ ยิง โป้ง โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห โคตรเก่งเลย เอาละครับ ทางตอนนี้เจ้าเต่าซูกาต้าได้เห็นเจ้าเต่าซูกาต้านะครับ โอ้โห ทำไงครับ โอ้โห ได้แค่จ้องนะครับ เหยื่อไม่สามารถกินได้นะ แต่ตัวเพื่อนของมันนะครับ ถูกทำลายนะครับ แค้นนี้ต้องชำระแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า เอาละครับ การเล็งครับ ยิงไหมครับ เจ้าเต่า ยิงโป้ง โอ้โห ไม่เข้าแถมมันหันหน้ามามองอีกนะครับ เอาละครับ เจ้าเต่าซูกาต้า ยิง อ่ะ ตายแล้วเหรอ เอาละครับ เจ้าเต่า โอ้โห ตัวเดิมนะครับ เจ้าเต่าซูกาต้า สู้ๆนะครับ ผมให้กำลังใจสู้ๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าเต่าซูกาต้าตัวพ่อสามารถโค่นมันมาได้แล้ว เอาละครับ เจ้าราชสีห์นะ มันมองนะ มันมองยิงนะครับ โอ้โห ยิงเข้าไหมครับ เหมือนจะยิงไม่เข้านะครับตอนนี้ เอาละครับ จะยิงไหมครับ จะยิงอีกดอกไหมครับ ยิงครับ โอ้โห ยิงเข้านะครับ แต่มันไม่ตายนะครับโน ดูเหมือนว่าเจ้าเต่าซูกาต้านะครับ จะเห็นเหยื่อมาครับ ยิงไหมครับ ยิงโป้ง โอ้โห สุดยอดครับ ยกนิ้ว